นอนยีนอขาว
สวัสดีค่ะ
ปลูกไว้อยู่กำลังดัง
นี่ค่ะ คุณพ่อบ้านเขาจะ เอากวักพระพรหม ไปลงตั้งแม่นะคะ เพราะช่วงนี้แม่บ้านขายบ่อย นี่ สวยต้นนี้ มันก็เนี่ยค่ะ แม่บ้านก็เลือกแบบนี้ลงตั้งแม่นะคะ ก็คือมีด่างด้วย มีเขียว มีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะโตเร็วไปค่ะ คุณพ่อบ้านจะเอาลงกระบะ นู่น คุณพ่อบ้านเอาลงเป็นกระบะ
เปลือกนี่เอาออกเลยนะ
เอาไว้ก่อนดิ อ๋อ เผือกเอาออกเลยค่ะ เผือก
เปลือกเอาออกไปเลย
หน่อเผือกออกก่อน นึกว่าจะเอาต้นแม่นั้นออกเลย ไม่ต้องเอาออก จริงๆจะให้เอาลงมุมนู้นนั่นน่ะ คุณพ่อบ้าน
มุมไหน
ไม่เป็นไร ต้นนี้ลงนี่ก่อน ต้นนี้ไปลงนู่นก็ได้ค่ะ
เอาลงมุมนี้ก่อน
เพราะต้นนั้นมีแม่เขียวๆอยู่ นี่
ลงมุมนี้ก่อน เขาจะได้บ่มีงู ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละสีเป็นขุมอยู่นี่แหละ
คุณพ่อบ้านโชว์หน่อย
สวยใบอ้วน ต้นขาไปวันนี้เสียดายต้นนั้น
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปถึงด้วย
ขายแล้วเขาซื้อแล้วเราก็ขาย
ขยายเผ่าพันธุ์ทีนี้
นั่นแหละค่ะ คุณพ่อบ้านเขาลงตั้งแม่ต่อไป แป๊บเดียวเขาจะมีลูกแล้วนะคะนั่นน่ะ
เดี๋ยวก็ได้ลูกแล้ว
มีสารเคมีหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีครับ
เอาเฉย
โอเค <laughs>
หน่อเพียบเลยหน่อเต็มอยู่นี่ ในกระบะนี่มีแต่หน่อ
ฮะ
จะรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ค่ะ กระบะนี้ก็มีแต่หน่ออีกกระบะหนึ่งเนี่ย อีกกระบะนี้ค่ะนี่ หน่อเหมือนกัน แต่ว่ามันแบบหลุดเขียวหลุดอะไร บางทีแม่ก็หลุดเขียวหน่อเขาก็ด่างเขาอะไรอยู่แต่
โอ้นี่ก็หน่อด่าง หน่อด่างมีอยู่สี่หน่อหนึ่งหน่อสองหน่อตัวนี้ยังไม่ได้ออก
นี่ตรงนี้ก็ด่างเนี่ยค่ะนี่ 3หน่อนี่ต้นเนี้ย
ตัวนี้ก็ด่างนั่นแหละสามหน่ออยู่นี่ หน่อแยก ตัวนี้แม่สวยแม่ใหญ่ สวยมาก
นู่น แม่นั้นสวยมากนะคะ ตรงคุณพ่อบ้านอ่ะ ดูดิ ใบใหญ่เบ้อเร่อเท่อเนาะ คุณพ่อบ้านเนาะ
แต่เข้าหัวแล้ว ตัวนี้ตอนแรกว่าจะเขาจะด่างนะไม่ได้
ไม่ด่างเขียวออกมาเลยนะ
ไม่ด่างแล้ว เขาก็หลุดจากแม่เขาแล้วแหละ
หลุดแล้วเหรอ หักมาแล้วก็ คุณพ่อบ้านสำรวจ ด่างไหม ไม่ด่าง นะคะ โอเคค่ะ แม่บ้านก็พามาชม คุณพ่อบ้านเขา ลงตั้งแม่นู่นนะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำค่ะ อันนี้ก็คือกระบะ ที่เป็นต้นตั้งแม่ แม่บ้านก็เอารวมๆกันไปค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ